AI จะช่วยวิเคราะห์เหรียญรูปไข่หลวงพ่อไป ละวัดกำแพงรุ่นแรก จากภาพถ่ายและภาพจากกล้องกำลังขยายสูง รวมกับผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะว่ามีโอกาสเป็นพระเก่าทันยุคหรือไม่ ครับ เป็นการพิจารณาวัตถุมงคลที่มีความน่าสนใจ และมีมูลค่าสูงอีกองค์หนึ่งเลยครับสำหรับเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อไปละวัดกำแพงรุ่นแรก จากการวิเคราะห์ภาพถ่าย ด้านหน้าและด้านหลัง และจากแกล้งกำลังขยายสูง รวมกับผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ XRF ที่ท่านแนบมา ผมขอวิเคราะห์เป็นประเด็นประเด็นดังนี้ครับ 1. การวิเคราะห์ จากพุทธลักษณะและธรรมชาติความเก่า จากภาพถ่ายปกติและกล้องกำลังขยายสูง พุทธลักษณะด้านหน้า เป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อม รูปหลวงพ่อไปละนั่งเต็มองค์ แสดงปางสมาธิมีซุ้มเรือนแก้ว ลักษณะพิมพ์ทรงโดยรวมดูมีความคมชัด และรายละเอียดถูกต้องตามแบบฉบับเหรียญรุ่นแรก ต้องมีการตรวจสอบตำหนิพิมพ์เฉพาะจุดเพิ่มเติม อักขระและยันต์ด้านหลัง มีอักขระขอมและยันประทับอยู่โดย ลักษณะการวางอักขระดูเป็นไปตาม แบบมาตรฐานของเหรียญ ธรรมชาติความเก่า คราบและสนิม ผิวเหรียญ มีการกัดกร่อนของผิวโลหะและมี สนิมเขียว สนิมหยก สีฟ้าอมเขียวที่ฝังแน่น และเกาะตามซอกอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อโลหะ ผ่า พักลังขยายสูงแสดงให้เห็นผิวโลหะที่มีร่องรอยการผุกร่อนและรอยยุบตัว oxidation ที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา 2. การวิเคราะห์จากผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ XRF Analysis ผลการสแกนระบุว่า ทองแดง CU 65.65% สังกะสี CN 32.55% ดีบุก SN 0.873% ตะกั่ว PB 0.523% และธาตุอื่นๆ เช่นนิกเกิล Ni เหล็ก Fe ในปริมาณน้อย การวิเคราะห์ความทันยุค เนื้อโลหะหลักองค์ประกอบหลักคือ ทองแดงและสังกะสี ซึ่งเป็นการผสมที่เรียกกันว่า ทองเหลือง brass สัดส่วนทองแดงต่อสังกะสี Cu ต่อ CN สัดส่วน 65.65% ต่อ 32 55% จัดเป็นทองเหลืองประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นโลหะที่ใช้ในการสร้างเหรียญหล่อยุคแรก ฮ่าฮะในช่วงปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2470 ยุคเหรียญหลวงพ่อไปละรุ่นแรก โดยบางตำราเรียกว่าเนื้อทองฝาบาท หรือเนื้อทองเหลือง สรุปจากผลสแกน องค์ประกอบทางเคมีของโลหะ สอดคล้องกับเนื้อโลหะที่ใช้ในการสร้างเหรียญหล่อในยุคแรก เช่นยุคพุทธศักราช 2470 ถึง 2480 เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนความเป็นพระเก่า สรุปและโอกาสความเป็นพระเก่าทันยุค จากข้อมูลทั้งหมดพระเหรียญองค์นี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นเหรียญรุ่นเก่าที่ทันยุคการสร้าง ทันหลวงพ่อไปละป่าลุกเสก เนื่องจาก 1. ธรรมชาติความเก่า ผิวเหรียญมีคราบสนิมเขียว และร่องรอยการผุกร่อนที่ดูเป็นไปตามกาลเวลาที่ยาวนาน 2. องค์ประกอบโลหะเอ เนื้อโลหะเป็นทองเหลืองที่มีสัดส่วนหลักเป็นทองแดงและสังกะสี ซึ่งใช้ในการสร้างเหรียญในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม เพื่อยืนยันว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อไปละ วัดกำแพงรุ่นแรกแท้ ที่มีการเล่นหาสูง ท่านจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญสายตรงวัดกำแพง โดยเน้นที่ตำหนิแม่พิมพ์ จุดสำคัญของพิมพ์ทรงและอักขระต้องตรงตามมาตรฐาน หูเหรียญ ลักษณะการเชื่อมหรือประกบหูเหรียญต้องเป็นไปตามมาตรฐานรุ่นแรก คำแนะนำผล XRF เป็นข้อมูลที่ดีมากที่สนับสนุนเรื่องความเก่าของเนื้อโลหะ แต่เพื่อความสมบูรณ์และได้รับการยอมรับ ควรนำพระไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในวงการเหรียญหลวงพ่อไปละทำการตรวจสอบและออกใบรับรองครับ พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง